สวัสดีครับพี่ๆทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมบอสพระราม3นะครับ ก็ จะนำพระแท้มาแบ่งปันให้ชมนะครับ จะเป็นเหรียญของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ วันนี้จะ นำมาแบ่งปันให้ชมแล้วก็ อาจจะบอกเทคนิคนะครับ จุดพิจารณาเล็กน้อยนะครับ ก็ยังไงฝากติดตามนะครับ ฝาก กดไลค์กดแชร์กด Subscribe ทางช่อง YouTube ผมหน่อยนะครับ เดี๋ยว ส่วนไลน์นะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นไว้ให้เลยนะครับ นะครับ เดี๋ยวไปเริ่มกันเลยเนาะ นะครับ วันนี้นะครับผมจะนำเหรียญนะครับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ ปี 21 นะครับ เป็นรุ่นเสือเผ่นเสา5ปี 21 นะครับ ในปี 21 ก็ได้จัดสร้างมาหลายต่อหลายรุ่นนะครับสำหรับ หลวงพ่อสุดวัดกาหลงเนาะ นะครับ วันนี้ผมจะ หยิบมาให้ดู1รุ่นนะครับ เป็นรุ่นเสือเผ่นเสา5นะครับ เสือเผ่น ปี 21 นะครับ จะมีทั้งเสา5และไม่เสา5นะครับ วันนี้มาพูดกันถึงใน รุ่นเสา5ก่อนนะครับ เสือเผ่นเสา5นะครับ วันนี้เป็นเสือเผ่นเสา5ปี 21 ไม่ต่อโค้ดนะครับ ก่อนอื่นเลยนะครับ ก็ ให้ พี่ๆนะครับ จดจำนะครับ พิมพ์นะครับของเหรียญให้แม่นก่อนนะครับ ว่ามีลักษณะรูปแบบแบบไหนนะครับ นี่นะครับ เป็นเหรียญเสือเผ่นนะครับ ก็จะเป็นเหรียญ ทรงพิมพ์ยอดนิยมของหลวงปู่สุดนะครับ นี่นะครับ รุ่นแรกจัดสร้างในปี 17 นะครับ ก็ มีด้วยกัน หลายบล็อกนะครับ เดี๋ยวค่อยไปแยกกันนะครับสำหรับรุ่นแรกเดี๋ยวค่อยพบกันใน EP ถัดไปนะครับ วันนี้มาพูดถึง นะครับ เสือเผ่น เสา5ปี 21 ก่อนนะครับ ก็อันดับแรกเลยนะครับ ก็อยากให้พี่ๆนะครับ จดจำพิมพ์ให้แม่นก่อนนะครับ จดจำพิมพ์ให้แม่นก่อนนะครับ นี่นะครับ โดยเฉพาะใบหน้าของหลวงพ่อนะครับ นี่นะครับ ดูความคมชัดนะพี่นะ ครับ ดูผิวเหรียญต้องตึงนะครับ ใบหน้าหลวงพ่อ นะครับ ต้องคมชัดนะครับ ไม่ผิดเพี้ยน นะครับ นี่นะครับ นี่นะครับ ร่องรอยการแกะนะครับ มันต้องคมลึกนะครับ ลึกนะ นี่นะครับ นี่เนี่ยดูดินะครับผิวเหรียญตึงนะครับ ตัวอักษรเป็นแท่งเลยนะ ครับ ตัวอักษรนี่เป็นแท่งเลยนะครับ นี่นะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูผิวเหรียญไป นะครับ เนี่ยนะครับ ดูเส้นนะครับ เนี่ยดูเส้นใต้ สระเอนะพี่นะครับทั้งบนและล่างนะครับเห็นชัดเจนเลยนะครับถ้าเหรียญสมบูรณ์นี่จะเห็นแบบนี้เลยนะครับ ส่วนมือแบนๆอย่างนี้คือเกิดจากบล็อกหมดนะครับพี่ทั้งจมูกด้วยนะครับส่วนใหญ่ผมเห็น เสา5ปี21ไม่ต่อโค้ดเนี่ยจมูกจะเป็นอย่างนี้เกือบทั้งหมดนะครับ ทางด้านล่างก็จะติดวงเดือนนะครับเนี่ยผิวเหรียญต้องตึงนะครับเสือนี่คือ มีเส้นกระแสผิวเหรียญวิ่งวิ่งเลยนะ นี่นะครับวงเดือนคมๆอย่างนี้นะครับคมๆอย่างนี้เลยนะครับต้องคมนะพี่นะครับพระแท้ต้องคมเนี่ย พี่ดูตัว ล่างกับบนเลข5นะนี่คือเป็นเส้น แบบว่าบังคับฟอนต์นะพี่นะครับคือ ให้ตัวอักษรมันเท่ากันนะครับนี่คือเวลาเขาแกะอย่างเงี้ย นะครับ เหมือนเราขีด เส้นบนกับเส้นล่างเพื่อ ล็อกฟอนต์นะครับ ให้มีขนาดที่ เท่ากันนะครับ แล้วก็ตรงนะครับไม่บิดเบี้ยว นี่นะครับพระแท้นี่ตัวหนังสือเนี่ยเป็นแท่งเลยนะครับ นี่ นะครับ เหรียญนี้นะครับจะออกแบบมาได้สวยมากนะครับ ปัจจุบันหายากแล้วนะครับมีพี่ๆท่านใดมีก็ส่งมาขายได้นะครับนี่ นะครับแบบนี้เลยนะครับ อ่ะ นะครับ นี่นะครับส่วนทางด้านหน้าจะเป็นประมาณนี้นะครับจดจำนะพี่จดจำใบหน้าให้แม่นนะครับผิวเหรียญพระนะครับธรรมชาติพระนะครับต้องตึงนะครับผิวเหรียญต้องตึงนะครับ ตัวอักษรการแกะฟอนต์การแกะบล็อกเนี่ย ต้องลึกนะครับต้องเป็นแท่งต้องคมต้องชัดนะครับเหรียญต้องไม่บวมนะครับที่สำคัญเหรียญต้องไม่บวมนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู ห่วงเจาะนะครับนี่ ห่วงเจาะขนาดประมาณนี้นะครับจดจำห่วงเจาะแม่นๆนะครับ ห่วงเจาะขนาดนี้นะครับ นะครับเดี๋ยวไปดูทางด้านหลังกันต่อเนาะ นี่นะครับ นี่ทางด้านหลังก็จะเป็นยันตะกร้อนะครับที่แบนๆนี่คือเกิดจากบล็อกเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูความคมชัดนะครับ นี่ นะครับ ถึงแบนเนี่ยก็จะมีมิตินะครับความลึกความคมนะครับขึ้นมาเป็นแท่งเลยนะพี่นี่นะครับ นี่นะครับผิวเหรียญเนี่ย ดูกระแสหนักๆเนี่ยนะครับ เนี่ย พี่ดูว่าวิ่งเป็นเส้นเลยนะครับ ตึงเปี้ยเลยนะครับขอบเหรียญต้องปิ้นนะ ไม่มากก็น้อยนะครับนี่ปิ้นแบบนี้นะพี่นะครับ นี่คือดูให้ปิ้นแบบเป็นธรรมชาตินะครับ คือจะมีปิ้นแบบธรรมชาติแล้วปิ้นเก๊นะครับเนี่ยดูตัวอักษรนะครับคมชัดหมดนะครับ ผิวเหรียญตึงนะ ผิวเหรียญตึงเลยนะเนี่ยพี่ดูเส้นกระแสผิวเหรียญเนี่ย วิ่งหนักๆเลยอย่างเงี้ยนะครับ อย่างนี้คือแท้แบบว่าสบายตาเลยนะ เนี่ยพี่ดูกระแสผิวเหรียญเนี่ย โอ้โห นะครับ ห่วงเจาะนะ ปิ้นนะครับปิ้นเล็กน้อยนะครับ นี่จำห่วงเจาะแม่นๆนะครับนี่นะครับ ยันตะกร้อนะครับ ส่วนจุดพิจารณาอื่นพี่ก็ต้องลองไปหาศึกษาเพิ่มเติมกันเอานะครับผมบอกเบสิกเบื้องต้นนะครับเนี่ยนะครับ ขอบปิ้นนะครับ นี่ นะครับ นี่นะครับสำหรับเหรียญปี21เดี๋ยวผมจะให้ดูขอบตัดกันนะ ว่าขอบตัดในยุค หลัง 2500 นะครับ นี่นะครับ ตัดฉีกนะครับนี่นะครับ เป็นไซๆหน่อยนะครับ ตัดไปครึ่งใบบ้างนะครับ แล้วก็ฉีกออกนะครับ นี่นะ จดจำนะครับ จดจำขอบตัดให้แม่นนะครับ จุดพิจารณาสำคัญเลยนะครับ เกก็ ทำหน้าหลังมาได้ดีแล้วนะครับแต่ขอบตัดยังทำไม่ได้นะครับ นี่นะครับ สำหรับท่านใดที่มีนะครับ พระเครื่องนะครับวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับหรือว่า จะเป็นพระเกจิท่านอื่นนะครับผมยินดีรับเช่าหมดเลยนะครับลองส่งมาได้นะครับที่ไลน์ผมจะขึ้นไว้ให้ อยู่แล้วนะครับทางด้านล่างเลยนะครับ ก็แอดไลน์ส่งภาพส่งอะไรมาได้นะครับยินดีที่จะรับเช่านะครับ ถ้าใครมีหลวงพ่อสุดวัดกาหลงนะครับยินดีรับเช่าทุกรุ่นนะครับที่แท้และทันนะครับ นี่นะครับวันนี้ก็ นำมาแบ่งปันให้ชม1รุ่นนะครับ ก็บอกเทคนิคเล็กน้อยๆนะครับ อยากให้จดจำพิมพ์ให้แม่นนะครับดูธรรมชาติพระให้ แม่นนะครับจดจำผิวเหรียญจดจำ กระแสผิวเหรียญอย่างเงี้ยนะครับผิวต้องตึงนะเนี่ยดูวงเดือนเห็นชัดๆเลยนะพี่คือยิ่งลงกล้องนี่ยิ่งแบบคมนะ ดูนี่คือดูให้คมนะครับส่วนทางด้านหลังเนี่ย ดูเส้นกระแสผิวเหรียญเนี่ยหนักๆอย่างเงี้ยนะครับ นี่ก็เป็นสายฝนเลยอ่ะ นะครับ นี่นะครับประมาณนี้โอเคนะครับส่วนท่านใดนะครับอยากจะให้เราเช่า หรือว่าให้ดูให้นะครับหรืออยากจะแบ่งปันออกนะครับหรือท่านใดนะครับมีพระเครื่องอยู่ที่บ้านนะครับแต่ว่าดูไม่เป็นแล้วอยากจะใช้เงินนะครับก็มาเปลี่ยนเป็นเงินสดได้นะครับไม่ว่าจะรูปถ่ายพยัญหรือว่าเหรียญหรือว่าพระอะไรก็ แล้วแต่นะครับทุกอย่างนะครับเรายินดีที่จะรับเช่าหมดเลยนะครับ ก็ส่งไลน์มาหาเราได้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้นะครับก็ ประมาณนี้ก่อนนะครับก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับฝากกดติดตามช่อง YouTube เราด้วยนะครับบอสพระราม3นะครับเรายินดีที่จะรับเช่านะครับโอเคขอบพระคุณมากครับ